到你了。 อะไรแม่ว่วงมากเลยจ้ะตอนนี้เราก็พาคุณแม่ที่ห่างจากาครอบครัวปเป็นเดือนๆไปหาหมอนะคะจะได้ทำอะไรไปหาหมอฟันม,หหมอฟันมีนัดกับหมอฟันโอเคเราอยู่กันที่ไหนแม่ตอนนี้ตอแกลงเราจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลแก เงาไม่อยู่คนเดียวเงาจะทิวมาหาหนใจคิดถึงนะจะไม่ถึงนี่ว่าสันแล้วหรอมาแล้วหรอของใเมื่อกี้เพิ่งไปโรงพยาบาลมาแล้วว่าปรโลตัสได้อะไรได้ของใช้เหรอ <Okay. S 2> เราจะไปไหนกันเราจะไปเที่ยวชายทะเลกันไรืหาดแม่พิมพ์ช้าชิไหมเอไอหานแม่พิมพ์ช้านี่ถ้าเราไม่มีเสื้อรัางนะถ้าไม่มีอะไรนะหลังรถจะมีนะไหมหมู ก็จะมีเสือแดงโยคะไงแล้วทำไม่เอาเสืออะไรไว้ในกระเป๋าในรถบ้างเลยเหรออยู่บ้านแม่หมดเออที่หลังก็ติดไว้สักผืนเลยนะถ้าขอไว้หลังก็ขออันนี้ซื้อคือ,คอลูกลูกติดหมอนข้างแม่ก็เลยซื้อหมอนข้างให้เ <c oughs> พราะเมื่อคืนแย่งหมอนข้างกับแม่แม่น่ารักมากเลยคะ่ะ <Wow. S 1> ตัวเล็กๆจิ๋วๆเลอรอเอาอะไรใส่ เ,เ,เพี่บิ pues ควค nah รูอ้อยพี่บิวต้องหาอะไรมาเข้าห้องก่อนไม่ได้เหรอเรืองน้ำมันรถก็ไม่ใครกันมั้งเจ็ดโลมันจะข้ามก่อนใช่ไหมคือร้อนไงมันจะข้ามก่อนในกว่าเราจะมาหมักอใส่น้ำแข็งเหรอแข็งแล้วเราเดี๋ยวค่อยซื้อแข็งใส่ชักถุมหนึ่งและเซเว่นเนาะโอเค ราจะหาอะไรใส่ใส่หมูรอเราจะไปทะเลเลยหรือจะมีถุงซิปอันหนึ่งอยู่แน่เลยใส่ไว้ใส่อะไรพี่วิวต้องต้องมีระไรบางอย่างไว้เอาไ้จะจับไปซื้อปั๊บเราจะได้วางเท่าขนถังน้่งแข็งที่เป็นโฟมอยู่บ้านแม่เดยใส่รถลอยู่บ้านแม่หมดเลย คนะะเห็นไหมอันนี้จะเป็นหางค่ะแล้วนี้เป็นลำตัวตรงนี้จะเป็นหน้าอกอันนี้ก็คือฟันนะคะคือฟันล้อก็ตาอันนี้คืออะไรคะน้องมีโอ๋ผมแก่โอเคนางเงือกมีผมแก่ เวลาไม่พอแน่นอนค่ะ It's a beautiful day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far.